ครับแต่วันนี้บอกก่อนเลยนี่คือคอลลาเจนสูตรใหม่ที่เรารวมทุกสารและสินของอามาโดเนี่ยนะฮะใส่เข้าไปแล้วเราวางจำหน่ายหน้าร้านแล้วนะครับย้ำเลยว่าวันนี้อยากซื้อไปซื้อราคาปกติได้เลยคือเราขายหน้าร้านเดอะมอลล์เซ็นทรัลทั่วประเทศเนี่ยคือซื้อ 1 แถม 1 จ่าย 1,990 นะครับแต่วันนี้ราคาจะปาฏิหาริย์ยังไงเดี๋ยวหยิบมือถือเอาไว้ก่อนนะครับวันนี้บอกก่อนเลยว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยตลอด 2 ปีที่ผ่านมาคอลลาเจนมันเยอะเหลือเกินบางทีก็ไปกินคอลลาเจนยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้ให้ตอกย้ำเลยว่าตัวนี้คือที่
ค่ะ
1 ของประเทศไทยที่พูดได้ถูกต้องตามกฎหมายจาก 4 รางวัลใหญ่ระดับประเทศนะครับแล้วก็มีระดับโลกด้วยคือ Superbrand Thailand เนี่ยเขาส่งต่างชาติมาเก็บข้อมูลแล้วก็ให้รางวัลเรามานะครับซึ่งตัวนี้อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ครับตัวนี้ครับต้องบอกว่าเราเป็นต้นตำรับเลยในการชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วล่าสุดครับส่งกรมวิทย์ครับจนผลตรวจสอบโภชนาการอาหารเนี่ยบอกได้เลยว่าคอลลาเจนของอามาโดไขมัน 0% น้องทรายทำไมต้องเน้นเรื่องไขมัน
ค่ะ
0% รู้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าเอ้ยไปซื้อคอลลาเจนราคาถูกเนี่ยคือจริงๆแล้วมันทำได้ครับแต่คอลลาเจนราคาถูกมันจะมากับไขมันปลาทีนี้กลายเป็นว่าเอ้ยอยากจะอุ้มลูกหลานอยากจะวิ่งตามหลานเห็นโฆษณาโอ้ยคนอายุเยอะขึ้นลงบันไดกราบพระได้กลายเป็นว่าได้โรคหัวใจได้ไขมันได้คอเลสเตอรอลมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกที่
อืม อ๋อ ค่ะ เข้าใจ อืม อืม
1 ของประเทศเถอะครับแล้ววันนี้เนี่ยบอกเลยว่าของเราไขมัน 0% fat ด้วยเบาหวานทานได้ความดันทานได้ตามปกตินะครับซึ่งตัวนี้ครับนอกจากจะไม่มีไขมันแล้วครับยังรวมทุกศาสตร์และศิลป์ของคอลลาเจนเอาไว้แล้วเพิ่มเติมคือไดเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่นครับตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เจาะจงเรื่องผิวด้วยคือนอกจากจะเดินเหินสะดวกวิ่งเหมือนวัยรุ่นแล้วคราวนี้ผิวจะกลับมาเหมือนวัยรุ่นด้วยเหมือนผู้หญิงคนนี้ครับคุณเจี๊ยบในวัย 52 ปีครับต้องบอกเลยว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยก็คือทำงานออฟฟิศนะทำงานสำนักงานปกติเนี่ยนะครับใกล้จะเกษียณแล้วอีก 3 ปีนะบอกว่าจะเกษียณเลี้ยงลูกแล้วแต่ทีนี้
ค่ะ
ลูกไม่รอครับลูกโตแล้วบอกแม่ขอก่อนเลยพาไปเที่ยวก่อนเกษียณเลยได้ไหมนะครับคุณเจี๊ยบบอกชงโกคอลลาเจนสูตรใหม่เลยครับแล้วก็ล่าสุดครับไปพายเรือคายักส่งรูปมาให้อมรินทร์ดูครับแล้วก็ไปดำน้ำดูปะการังนี่ไม่ใช่สคริปต์ขายประกันนะสคริปต์ขายคอลลาเจนนะฮะคือทำกิจกรรมได้เยอะมากแล้วขึ้นเขาครับถ่ายรูปกับสามีที่ในวัยเดียวกันครับสามีน้อยใจเลยทำไมเจี๊ยบเด็กลงเด็กลงแบบนี้นะตัวเราเองจะแซยิดอยู่แล้วนะครับว่าไขมัน
อ๋อ โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้
0% fat ด้วยนะครับวันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนไปดูอีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะที่แบบว่าเป็นเรื่องผิวจริงๆชื่อว่าคุณหน่อยนะครับคือคุณหน่อยเนี่ยโอ้ยไม่ได้บินทางไกลต่างประเทศเพราะว่าทำงานต่างประเทศใช่ไหม 3 ปีปล่อยโทรมปล่อยซึมเศร้าครับทีนี้ครับพอมากินตัวโกคอลลาเจนของเราครับทุกวันนี้กลับมาเป็นน้องหน่อยนะอายุ
อา ค่ะ โอ้โฮ
45 นะแต่หน้าเหมือน 32 หน้าเหมือน 28 นะเพราะว่าตัวนี้มันได้ทั้งผิวได้ทั้งกระดูกนะ
โอ้โฮ